เกษตรเกรด A สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ วิชาการถึงบ้าน บริการถึงสวน ปุ๋ยโฟร์แมน ปุ๋ยเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะเราร่วมนำคุณค่าสู่สังคมกับรายการเกษตรเกรด A นะคะโดยมีดิฉันครูป้อมเมขลาและคุณอาทิตย์มโนในเช่นเดิมค่ะ
ครับ ครับผม ครับวันนี้มีข่าวอะไรดีๆบ้างคุณป้อม
เช้านี้เรามีข่าวดีที่พี่น้องเกษตรกรรอคอยมานานแล้วค่ะ
อืม
คือปีนี้พี่น้องเกษตรกรอยากจะทราบว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
ครับ อืม
เขาส่งเสริมการทำการเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างคะคุณอาทิตย์
ครับ น่าสนใจไม่น้อยหน่วยงานภาครัฐตอนนี้เนี่ยรณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะฮะในการที่จะเขาเรียกว่ารวมตัวเกษตรกรเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็เพื่อที่จะเขาเรียกว่ามีอำนาจในการต่อรองเช่นว่าได้ลดต้นทุนในการผลิตก็ดีได้ผลผลิตที่ดีมีตลาดต่อรองตลาดได้ต่อรองต้นทุนเช่นซื้อปุ๋ยในราคาพิเศษอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยโครงการเหล่านี้เนี่ยหน่วยงานรัฐเนี่ยสนับสนุนเต็มที่เลยคุณป้อม
ค่ะเขาสนับสนุนเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้จักการบริหารจัดการเพื่อเป็นการปรับข้อมูลระหว่าง
ครับ
demand กับ supply ค่ะ
อืม
ปีนี้นะคะคุณอาทิตย์สินค้าที่น่าจับตามองและเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่กรมส่งเสริมการเกษตรเขาสนับสนุนคือลิ้นจี่ค่ะ
ครับ มานี่เลยครับคุณป้อมครับปีทองของลิ้นจี่เลยทีเดียวปีนี้นะครับลิ้นจี่เป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในภาคเหนือเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยปลูกลิ้นจี่กันถึงแสนกว่าไร่เลยทีเดียวแล้วก็ผลผลิตที่จะออกมาเกือบ
ค่ะ ค่ะ
50,000 ตันต่อ1ปีเลยสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่น้อยเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะแล้วปัจจัยในการผลิตนะคะคุณอาทิตย์
ครับ ครับ
มันจะมีข้อควรระวังสำหรับเกษตรกรไหมว่าควรระวังโรคระบาดอะไรบ้าง
แน่นอนครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าพืชใดๆก็ตามครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็ต้องระวังในโรคของพืชต่างๆอย่างลิ้นจี่เนี่ยมันก็จะเป็นพืชที่จะต้องดูแลช่วงที่ดอกมันกำลังบานเนี่ยนะพี่น้องเกษตรกรก็จะพิถีพิถันในการให้ลิ้นจี่ผสมเกสร
อืมค่ะ
การผสมเกสรที่ดีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าธรรมชาติเนี่ยเกษตรกรถ้าเอาผึ้งมาเลี้ยง ผึ้งมันจะเป็นตัวไปผสมเกสรให้กับลิ้นจี่ได้อย่างดีเลยทีเดียว
ค่ะ
นะฮะถ้าหากพี่น้องเกษตรกรนะได้มีการผสมอย่างถูกต้องถูกวิธีนะก็จะทำให้โรคต่างๆนั้นน้อยลงขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ต้องใส่ปุ๋ยนะแล้วก็ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอในช่วงนี้
ค่ะ แล้วถ้าหากว่าต้องการผลิตผลหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เป็นที่ต้องการของตลาดโลกนี้ก็ควรจะลดการใช้สารเคมีลงด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ แน่นอนครับก็ตลาดโลกเนี่ยเขารณรงค์ให้เป็นเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
เป็นผลไม้ปลอดสารพิษ
ค่ะ
การที่เราจะปลูกลิ้นจี่หรือปลูกผลไม้ใดๆก็ตามครับให้ได้ผลผลิตที่ดีเป็นไปตามต้องการของโลกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะต้องดูเคมีด้วยครับถ้าไป
ค่ะ
มุ่งมั่นกับเคมีมากๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะฮะส่งออกลำบากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของเศรษฐกิจล่ะคะว่าพอพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รับผลผลิตที่ดีแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรควรมองตลาดยังไงบ้างคะคุณอาทิตย์
ตลาดเนี่ยเป็นนกลไกที่สำคัญการที่จะปลูกพืชใดๆก็ตามครับเราต้องดูตลาดก่อน
ค่ะ
ถ้าตลาดมีอนาคตหรือมีแหล่งรับซื้อที่แน่นอนชัดเจนหรือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดทิศทางการตลาดได้บ้างก็หมายความว่าเราจะต้องรวมกลุ่มเกษตรกรเป็นกลุ่มเพื่อที่จะต่อรองการตลาดก็ดีราคาก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือการรวมตัวของพี่น้องเกษตรกรมารวมตัวคิดหาวิธีบริหารจัดการ
นี่คือเรื่องที่สำคัญถูกต้องครับ ครับ ครับ
ภายใต้ Demand Supply นั่นเองค่ะ
ครับช่วงหน้าจะมีอะไรดีๆนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะสักครู่ค่ะ
เกษตรเกรด A เกษตรเกรด A สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ วิชาการถึงบ้าน บริการถึงสวน ปุ๋ยโฟร์แมน ปุ๋ยเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max
พี่อาทิตย์มาไกลถึงเพชรบูรณ์เนี่ยจะพามาดูอะไรกันแน่คะเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูฝรั่ง
ฝรั่ง
เกรด A เลยชุนนะ
เป็นผลไม้เหรอคะหรือว่าเป็นคน
อ้าวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรู้ ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ละแต่สักครู่เดียว เจอกัน
ก็ได้ พี่อาทิตย์คะไหนล่ะคะฝรั่งอะฝรั่ง
ตามมาตามมาเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวได้เจอฝรั่ง
แล้วนี่ต้นอะไรอะคะเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
มันเป็นผักชีหรือเปล่า
เดี๋ยวใจเย็นเดินแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมิก
ครับ
มาทำอะไรที่นี่
มาดูสวนหน่อไม้ฝรั่งครับ
อ๋อนี่สวนของเรานะ
ครับสวนของเรา
นี่แหละเขาเรียกว่าฝรั่งหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง
ครับ
โอ้
ที่นี่เนี่ยหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์หน่อไม้ฝรั่งก็เป็นพืชเศรษฐกิจ
คุณมิกคะใช้เวลาในการที่จะมาเป็นหน่อไม้ฝรั่งเป็นไร่ที่สวยที่สุดแถวนี้เนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
ก็นานพอสมควรครับ
เมื่อก่อนปลูกอะไรมาก่อนไหมคะ
ปลูกข้าวข้าวโพดนะครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงผันตัวเองมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งอะคะ
ก็มันเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับแล้วก็รายได้ดีกว่า
อ๋อ รายได้ดี
ความนิยมดีบ้างเถอะ
ครับ
ค่ะ
ผู้บริโภคเยอะ
ครับ ครับ
น้องมิตรปลูกมานานยัง
ครับปลูกมาได้3 ปีแล้วครับ
3 ปี
แสดงว่าคุณมิกจะต้องมีเทคนิควิธีการคุณมิกทำยังไงคะเรียนรู้ยังไงถึงพัฒนาตัวเองแล้วปลูกหน่อไม้ฝรั่งได้สวยขนาดนี้ค่ะ
แน่นอน
เรื่องแรกก็ที่ดินนะครับ
ได้ความรู้มาจากไหนอะคะคุณมิก
การเตรียมดินก่อน ศึกษาเรียนรู้ตามอินเทอร์เน็ต YouTube นะครับ
อ๋
อืม ผลผลิตที่ออกมาแต่ละช่วงเนี่ยปลูกแล้วเมื่อไหร่จะเก็บได้นานไหม
ตั้งแต่เริ่มปลูกก็ 4 เดือนนะครับ
นะ 4 เดือน
4 เดือน
เริ่มเก็บผลผลิต
ถึงจะเก็บผลผลิตได้
ค่ะ
ครับผม
แล้วปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเก็บได้ช่วงไหนมากที่สุด
ก่อนช่วงหน้าฝนครับ
ก่อนหน้าฝน
ครับผม
ราคาเคยได้ต่ำสุดแล้วก็สูงสุดเท่าไหร่
ต่ำสุดอยู่ที่10 บาทครับ
10 บาท
ครับ
กิโลนึงเนี่ยแล้วสูงสุดล่ะ
ครับ สูงสุดอยู่ที่200ครับ
200 บาท
200กิโลละ 200นะหน่อไม้ฝรั่ง
ครับ
ก็เข้ามาในหมู่บ้านหัวนาเราตำบลบ้านติ้วอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยการลงพื้นที่แล้วก็เข้าหากลุ่มผู้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งกับประธานกลุ่มก็คือคุณลำแพน
จริงๆแล้วครับหมู่บ้านหัวนาเราเมื่อก่อนซึ่งมีการปลูกข้าวปลูกพริกมะเขือซึ่งประสบปัญหาเกี่ยวกับทางการตลาดดังนั้นผมซึ่งได้ไปศึกษาดูงานมาแล้วก็มาแนะนำผู้เกษตรกรผู้อยากจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจต้นทุนการผลิตต่ำแต่รายได้ดี เมื่อก่อนใช้สารเคมีซึ่งจะมีสารตกค้างการส่งออกมีปัญหาเกษตรกรชาวตำบลบ้านติ้วของเรามีศูนย์เกษตรมีผู้เชี่ยวชาญได้ผ่านการอบรมให้ความรู้ซึ่งได้แนะนำให้เกษตรกรผู้ที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งเข้าใจในเรื่องการดูแลรักษาเกี่ยวกับดินน้ำหรือพันธุ์พืชทำให้เกษตรกรนั้นมีความสุขการตลาดส่งออกต่างประเทศดีขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นภูมิใจ แล้วก็กำลังใจก็ดีขึ้นครับ
ขั้นตอนแรกก็คือเราลงพื้นที่ในการดูว่าเราจะปลูกในพื้นที่ประมาณกี่ไร่แล้วนำวิชาการเข้าไปส่งเสริมเริ่มตั้งแต่ระบบการเตรียมดินและศึกษาในเรื่องของสายพันธุ์ก่อนที่จะมีการปลูกเราก็ได้นำกลุ่มพวก ปุ๋ยอินทรีย์มาหว่านรองพื้นเพื่อช่วยเสริมสร้างในเรื่องของธาตุอาหารซึ่งเป็นธาตุอาหารรองและอาหารเสริมซึ่งจะมีอยู่ในกลุ่มของปุ๋ยอินทรีย์ที่เราได้จัดเตรียมไว้หลังจากนั้นเราก็จะนำพันธุ์พืชโดยเฉพาะหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมาลงในแปลงก่อนที่จะลงแปลงเนี่ยเราก็จะใช้ในกลุ่มของพวกแกลบตรงนั้นจะมีซิลิก้าอยู่ซิลิก้าตัวนี้จะมีบทบาทในเรื่องของการช่วยระบบรากเสริมความแข็งแกร่งและที่สำคัญจะช่วยดูแลในเรื่องของเชื้อราหลังจากที่ปลูกไปแล้วเนี่ยเราจะต้องควบคุมแม้กระทั่งระบบน้ำฝากถึงพี่น้องเกษตรกรผู้กำลังทำการเกษตรไม่ว่าจะทำการเกษตรเกี่ยวกับพืชชนิดไหนสำคัญที่สุดก็คือหนึ่งในเรื่องของการเตรียมดิน สองในเรื่องของการให้น้ำสามในเรื่องของการให้ปุ๋ยมันเอาใจใส่ดูแลเขา แล้วท่านจะได้เป็นเกษตรกรเกรด A อย่างที่เรานำเสนอท่านในวันนี้ครับ
เกษตรเกรด A เกษตรเกรด A สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ วิชาการถึงบ้าน บริการถึงสวน ปุ๋ยโฟร์แมน ปุ๋ยเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max
น้องมิกที่ปลูกเห็นอยู่เนี่ยเป็นที่ของเราหรือเป็นที่เช่า
ที่ของเราเองครับ
อ๋อที่ของมิกเอง
ครับ
ทำกันกี่คนคะในครอบครัวค่ะ
อ่า
ทำกัน 2คนกับแฟนครับผม
ทำกันเยอะไหม
โอ
อ๋อ้ในแต่ละปีละปีก็อยู่ในไร่ในสวนอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
มันอยู่ได้ทั้งปีไหมเนี่ยเห็นเนี่ย
อยู่ได้ทั้งปีครับ
ทั้งปีเก็บได้ทั้งปี
ครับ ครับผม
การดูแล การให้น้ำและน้ำมาจากไหน
น้ำเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติครับ
อ่ะ
ขุดเจาะบ่อบาดาลเองครับ
อ๋อ
การปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยต้องใช้น้ำเยอะไหมปกติ
อืม โอ้โห
ก็เยอะพอสมควรครับ
ให้วันเว้นวันเลยเนี่ย
ครับผมวันเว้นวันครับ
ผลผลิตที่เก็บเนี่ยไร่หนึ่งคิดว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ50 กิโลต่อไร่ครับผม
50 กิโลต่อไร่โอ้โห2 ไร่ก็เท่า100 กิโลต่อครั้งเลย
100 กิโลครับ
แล้วโรคภัยไข้เจ็บของหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเป็นไงบ้างแล้วแก้ยังไง
ก็ ใช้สารอินทรีย์นะครับ เอาน้ำหมักครับ
อืม
มาฉีดแก้ครับ
อืม แล้วปุ๋ยใส่ปุ๋ยอะไรแบบไหนยังไงฮะ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับซูเปอร์เทอร์โบครับ
ซูเปอร์เทอร์โบ
ครับ แต่ก่อนใช้เคมีครับ
อืม
ดินกระด้างแข็งครับ
อื
หน่อก็เล็กๆรีบๆ
ม
ไม่ค่อยมีหน่อใหญ่ครับผม
ตอนนี้หลังจากที่ได้พัฒนาปรับปรุงเรื่องโครงสร้างดินอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
หน่อที่เห็นนะครับ
อืม
มันหน่อเยอะ
อืมหน่อเยอะขึ้น
หน่อเล็กลดลงครับ
ไซส์ขนาดมาตรฐานที่ตลาดต้องการเยอะขึ้น
ครับ
ตามความประสงค์ของเราเลย
ครับผม
คิดว่าคุณผู้ชมนะคะคงอยากจะทราบแล้วอะค่ะว่ามีเทคนิควิธีการปลูกยังไงขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเอาปอเทืองมาหว่านก่อน หว่านแล้วก็ไถกลบครับ
อืม
เสร็จแล้วก็มาเตรียมกิ่งพันธุ์ เตรียมกล้า
ค่ะ
อืม
เตรียมแปลงที่จะปลูกครับ
อืมอืม
อืม
ระยะห่างของแปลงนะครับต้อง1เมตร50
ครับ
เพื่อที่ให้แสงแดดมันส่องถึงรากถึงโคนนะครับเพื่อป้องกันโรคและเชื้อรา
ครับ อืมสังเกตว่า
อืม
ปลูกปอเทืองไม่ธรรมดานะปลูกปอเทืองแสดงมีความรู้ว่าปลูกปอเทืองแล้วดินดียังไงดินได้ประโยชน์จากปอเทืองยังไง
ครับ
เป็นหลักวิชาการเลยเนี่ยเป็นไงอาจารย์ป้อมฝรั่งเห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะเป็นหน่อไม้ฝรั่งที่มีคุณภาพมากไม่เสียแรงเลยนะที่เราเดินทางไกลมาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเห็นว่าโรงงานใกล้ๆแถวนี้เนี่ยเขามีการคัดเกรดไปต่างประเทศเขาส่งไปประเทศไหนคะพี่มิก
<laughs> อืม อืม ถูกต้อง นะ ฮะ อืม
ส่งไปประเทศไต้หวันครับผม
ไต้หวัน
ค่ะ
อยากดูไหม
อยากชักอยากดูโรงงาน
เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวตอนนี้ต้อง ขอบคุณน้องมิกก่อน
ค่ะ
ที่ให้ความรู้กับผมคุณป้อมแล้วก็ผู้ชมทางบ้านขอบคุณมากนะน้องมิกนะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
เราจะไปดูโรงงานกัน
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ โอ้โหนี่ไงคะคุณอาทิตย์
นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่เราไปชมไร่ชมสวนกันมาก็นี่แหละหน่อไม้ฝรั่ง นี่เกรด A เนี่ยเกรด A
เกรด A ด้วย
เกรด A เกรดที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย
อันนี้เกรด A นะครับนะเกรด
อ่
A
อ๋อสวัสดีค่ะ
า
แหมพี่อาทิตย์คะน่าเสียดายเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมเวลาของเราหมดลงแล้ววันนี้ขออนุญาตเอาฝรั่งกลับไปผัดทานที่บ้านดีกว่าค่ะ
ฝรั่งใต้ดินโผล่มาบนดิน
ค่ะ
เอาไปทานที่บ้านเหรอ
ค่ะ
เอาละเวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการเกษตรเกรดเอ
เกษตรเกรดเอ วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เกษตรเกรด A.